สวัสดีค่ะ มาพบกับตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ ที่ฟอร์ดสาขากาลาประพฤกษ์ค่ะ วันนี้ตุ๊กตาจะพามาชมเจ้าตัว Ranger Wildtrak V หก คันนี้นะคะ ว่ามีชุดแต่งของ HAMER แบบไหนบ้างแล้ว จะบอกว่าราคานี้นะคะ ของตัว V หก อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เชิญชมเลยค่ะ ในชิ้นแรกของเราก็คือตัวเจ้ากันชนหน้าของเราค่ะ ก็เจ้ากันชนหน้าของเรานะคะ ก็จะเป็นชุด Atlas ค่ะ มาพร้อมกับแผ่นกันกระแทก สามแผ่นที่รองรับกระแทกอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็มีหลากหลากหลายสีที่สามารถเลือกได้ค่ะ ในส่วนด้านข้างของเรานะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อค่ะ แบบฟันเฟืองที่มีขนาดใหญ่ถึง หก นิ้วค่ะ ส่วนที่สามที่ดูสวยงามอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือแม็กยางของเราก็คือแม็กของเราเนี่ยนะคะ จะเป็นแม็กของ Oasis ค่ะ ขนาดขอบ ยี่สิบ ยางของเราก็จะเป็นยางซูมแม็กขนาดยางก็จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ค่ะ ในส่วนที่สี่ของเรานะคะ แหลกหลังคาของเราสามารถรับน้ำหนักได้ประมาณถึง แปดสิบ เกือบ หนึ่งร้อย กิโลได้เลยนะคะ รุ่นของเขาก็คือ Flat Rack ค่ะ Flat Rack ค่ะ ในส่วนด้านหลังของเรานะคะ ที่ดูสวยงามขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือเป็นส่วนที่ห้าค่ะ เจ้าตัว roll bar รุ่นของเขาก็ชื่อว่า Warrior ค่ะ อย่าลืมนะคะ ในส่วนท้ายของเราก็ยังมีเป็นชุดกันชนหลังของ HAMER อยู่ค่ะ กันชนหลังรุ่นนี้นะคะ ชื่อว่า Nova Series Plus ค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าทั้งคันรถของเราสวยงามแค่ไหนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเจ้าตัว Ranger Wildtrak V หก คันนี้ว่าสวยขนาดไหน ถ้าสนใจหรือชอบชุดแต่งแบบนี้เท่อย่างนี้หล่อแบบนี้ติดต่อตุ๊กตาได้นะคะ ที่ฟอร์ดสาขากาลาประพฤกษ์ค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สี่ เก้า ค่ะ มาเจอกันที่ฟอร์ดสาขากาลาประพฤกษ์นะคะ เดี๋ยวตุ๊กตาดูแลให้ค่ะ บ๊ายบาย